สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Phantasy Star Online ทู นะคะ New Genesis นั่นเองแทนแทนแทนโอเคแม่บ้านตื่นเต้นมากเลยนะคะ ตอนแรกก็ไม่ได้สนใจอะไรเกมนี้เลยนะ แต่ว่าตอนนี้ตื่นเต้นแล้ว โอเค เดี๋ยวมาดูแม่บ้านสร้างตัวละครกันดีกว่านะคะ แต่ว่าตรงสร้างตัวละครอาจจะนานๆหน่อยแต่เดี๋ยวแม่บ้านจะเร่งเวลาให้นะคะ โดยที่คลิปนี้ก็จะเป็นเอ่อ อี พี ที่หนึ่งนะคะ ในการเล่นเกมนี้เนาะ ซึ่งเรื่องอาชีพอะไรเนี่ยแม่บ้านก็ไม่รู้นะคะ คือแม่บ้านเป็นมือใหม่สำหรับเกมนี้เลยนะคะ แต่เห็นว่าเพื่อนบอกว่ามันมีเนื้อเรื่องด้วยนะ เพราะฉะนั้นแม่บ้านก็เลยแบบ เฮ้ย ฉันอยากจะลองเล่นแล้วก็ เออแม่บ้านจะเล่นแบบว่าไม่สกิปเนื้อเรื่องนะคะ แล้วก็จะแปลให้ทุกคนด้วยอะถ้าเกิดใครแบบอยากจะรู้เนื้อเรื่องของเกมนี้ก็ติดตามคลิปของแม่บ้านไว้เลยนะคะ โอเคถ้างั้นเดี๋ยวตอนนี้ไปดูแม่บ้านสร้างตัวละครกันก่อนเนาะ ซึ่งตอนนี้ก็ถูกใจตัวนี้ อือฮืออือฮือ คือชอบแนวแบบนะ ไม่ชอบแนวแบวๆนะคะ <laughs> โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาดูแม่บ้านสร้างตัวละครกันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวก็ไปเจอกันในเกมอีกทีนึงนะคะ ไปเลย เฮ้ยนั่นอะไรน่ะ
Hey, what's that? It's a Meteorn!
อ๋อ มีทีออ นนั่นเอง
It's going to land nearby.
เฮ้ย มัน กำลังจะลงจอดแล้ว
I'll go take a look.
เราไปดูกันดี กว่า
Hey, wait a minute!
เดี๋ยวก่อน รอเดี๋ยว มาถึงก็เปิดตัวน่าสนใจเลยนะคะ ถ้าให้ดาวเราน่าจะอยู่ในไอเนี่ย
It's smoking!
อุ้ย ควันมันออกด้วยล่ะ
How do you open this thing?
เราจะเปิดสิ่งนี้ยังไงเนี่ย สวัสดีมีใครอยู่ไหม คุณโอเคหรือเปล่า เดี๋ยวก่อนนะ นี่มัน อืม ตัวเราแน่นอน <laughs> ล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะทุกคน
Oh, thank goodness! It opened!
อ๋อ
Here, take my hand.
ดีจังเลย จับมือฉันนะ
You really startled us falling out of the blue.
คุณน่าจะตกใจมากเลยที่ตกลงมาจากท้องฟ้าว่าแต่บาดเจ็บไหม
Does anything hurt? Are you okay?
โอเคหรือเปล่า โอเคค่ะ
I'm Aina.
ฉันชื่อไอ นานะแล้วคุณคือ
And you're?
อืม อืม บอกชื่อ หรือ think about it ไม่บอก อืม บอกหรือไม่บอกดี คือแบบ think about it ก็เหมือนกับว่า เออ คิดก่อนอะไรเงี้ย
Oh, wow.
แต่ก็เลือกบอกนะ
That's a really nice name.
โอ้ ว้าว ถ้าอย่างนั้นเป็นชื่อที่น่ารักมากเลย
Well, it's so nice to meet you.
ถ้าเป็นผู้ชายก็ จะแบบว่าชื่อที่ดีนะคะ อ่ะ Nice to meet you นะคะ ยินดีที่ได้รู้จัก
Come on, I'll show you to our town.
เอาล่ะค่ะ ตอนนี้เราก็จะได้
We can talk more there.
ลองเล่นแล้วนะคะอ่าโอเค ก็วิ่งวิ่งลอง ก็จะมีการสอน ยู ไอ ต่างๆ นานานะทุกคน ก็อันนี้บอกไว้ก่อนนะคะว่าแม่บ้านเล่นเซิร์ฟเวอร์ของ เอ็น เอ นะคะ ก็จะสามารถโหลดใน Steam ได้เลย ถ้าใครจะมาเล่นก็สามารถโหลดเล่นใน Steam ได้เลยนะคะ ส่วนใครอยากจะไปเล่นเซิร์ฟญี่ปุ่นหรือยังไงก็อันนี้แม่บ้านไม่รู้นะคะ เพราะรู้แต่ว่ามันต้องมุดนะขอ เพราะฉะนั้นแม่บ้านไม่ได้ไปเล่นเซิร์ฟญี่ปุ่นนะ แม่บ้านอยู่เซิร์ฟ เอ็น เอ นะคะ เนื่องจากว่าแม่บ้านอ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออกนะคะ ถึงแม้มันจะมี patch ก็ตามแต่แบบ
So, first, we gotta climb up this cliff.
เออ สะดวกเอ็นเอ มากกว่าเนาะ ก็อันนี้ก็แล้ว แต่คนจะสะดวก
If you get a running start, you can jump really high here.
นะคะ โอเค ก็นี่ก็อย่างที่ บอกกันไปตอนต้นด้วยนะคะ
Give it a try.
ว่าเป็นการลองเล่นเกมนี้ครั้งแรกเลยนะคะ แล้วก็เออกดกระโดดยังไงเนี่ย อันนี้เขาก็จะสอนต่างๆก็ดีนะ เพราะว่าแม่บ้านยังเล่นไม่เป็นเลย เขาก็ลังเลมากเลยว่าจะเล่นอะไร เข้า cutscene อีกแล้ว อุ้ย อุ้ย ตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไร โห monster แน่ๆ โอ้โห เปิดตัวอลังการมาก
A Dawes unit?
โอ้ อดอ ส
What is it doing here?
มันมาทำอะไรที่นี่เนี่ย นั่นน่ะสิแล้วฉันจะรู้ไหม อุ๊ย อ๋อ สู้เป็นด้วยนี่เนาะ
Manon!
มานั่น
Sword, huh?
อืม พวกเพชรทอดสวอดอย่างนั้นหรือ ฉันน่าจะฆ่าเจ้าตัวนี้ได้นะ ฉันจะฆ่ามัน แล้วคุณล่ะ มีทีออน เอาด้วยแน่นอนค่ะ แต่ว่าแม่บ้านเป็นปืนนะทำไมถือดาบ
I'll help too.
ฉันก็จะช่วยด้วยนะไอ้นะ
Focus on defending yourself.
บอก โอเค ถ้างั้นเรามาฆ่ามันกันเถอะ ก็นี่เนี่ยจะเป็นการสอนฉากต่อสู้นั่นเองนะคะ ก็ อ่า เดี๋ยวแม่บ้านจะลองนะฮะ แม่บ้านถือปืน แล้วมันเล็งยังไงเนี่ยทุกคน เล็งยากเหมือนกันนะเนี่ย มันก็แอบเล็งยากจริงๆ เดี๋ยวลองยิงดู คลิกซ้ายคลิกขวา ตอนแรกลังเลว่าจะเล่นปืนดี หรือว่าจะเล่นแบบเวทดีก็อยากเล่นแต่เห็นเขาว่ามันผสมผสานได้นะ แต่ตอนนี้เลยลองเล่นแบบ อันนี้แม่บ้านเลือก Ranger มานะคะ ก็จะเป็นถือปืน แต่เดี๋ยวน่าจะมีเปลี่ยนอาวุธอะไรได้นะ ยิงมันปิ้ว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  ชุดแม่บ้านเซ็กซี่ไหมคะทุกคน <laughs> เอ้ย เออ กด คิว แล้วเล็งให้ โอเค โง่ตั้งเกิน ก็ยังเป็นมือใหม่อยู่นี่ฮะ <laughs> โอเค ว้าว เขาคาซี เออ เพิ่งสังเกตเขาคาซีแล้วกลายเป็นถือดาบ เดี๋ยว เดี๋ยวว่าแหละคาซีนเขาก็ทำมีทุกคน โอ้โห โอ้โห เดี๋ยว เดี๋ยว ตัวเดียวก็เหนื่อยแล้วลงมาอีกยังสี่ตัว ห้าตัวด้วยซ้ำ วิ คนวิ่งมา พ่อ หืม พ่อไอนะสินะ เท่เลย ดูซิกแพคนั่นสิ อือหือ
<sighs> So this is what I had that bad feeling about, huh?
หื ม รอดพ้นไปได้นะ
I know.
นี่สินะคือเอ่อ
Man, you all right?
ความรู้สึกที่ไม่ดีเมื่อกี้
Good. So,
ไอนะมานอนเป็นยัง ไงบ้าง
who are you?
แล้ว เอ๊ะ เธอ เธอเป็นใคร
I'm Garoa. Nice to meet you.
ฉันกา เรีย
I guess if you just dropped down here, you're probably feeling kind of clueless, right?
ยินดีที่ได้ รู้จัก ฉันรู้ว่าถ้าเมื่อเธอเพิ่งลงมาเธอก็ คงจะไม่รู้
I know Manon's memory was pretty intact, but in your case, maybe
อะไรเลย และเอ่อ มานอนเนี่ย ความทรงจำจะยังอยู่นะ แต่ฉันไม่รู้ว่าของ เธอจะเป็นยังไง
not so much, huh?
อืมโอเค
But we can talk about it when we get back to town.
จำอะไรไม่ค่อย ได้สินะ อ่ะ ไม่เป็นไร ถ้างั้นเดี๋ยวเราค่อยไปคุยเรื่องนี้กัน
I know. Manon, are you done gathering the rest of sign?
ที่เมืองละกัน นะ โอเค
Oh, that's right. I almost forgot.
อ่า มานอนเธอเก็บไอ้ต้นนี้ได้หรือเปล่า ต้นอะไรอ่ะ มันคืออะไร มันให้เราเก็บอะไร น่าจะสอนเก็บอะไรสักอย่างนะคะทุกคน ซึ่งก็ไปดูกันคืออะไร มันคือต้นอะไรก็ไม่รู้ โอเค เขาน่าจะสอนเกี่ยวกับเนี่ยชื่อต้น เรสจาเจีย ออกเสียงไม่ถูก <laughs> ออกเสียงยาก ให้กดตัว อี แล้ว เอ๊ะ อ๋อ ไม่ได้กดตรงนี้ใช่ไหม โอเค โอเค ไม่ได้กดตรงนี้นะ ไม่ได้กดตรงนี้ อ่ะ ไปกดตรงนู้น โอเค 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 ได้ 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 อืม น่าจะเป็นการฮิวเลือดมั้ง แม่บ้านก็ไม่รู้เหมือนกัน เก็บหนึ่งต้นนะ ทำไมเหมือนมันมีอีก โอ้ น่ะ เห็นไหม มาห้าอันเลย แหม ก็ว่ามันมีตั้งหลายอันน่ะ โอเค โอเค ได้ แบบนี้ก็ได้ ไม่เป็นไร
All right, that'll do. We're going back to town now.
โอเค โอเค แล้วก็อันนี้เหมือนจะสอน gliding นะทุกคน มันน่าจะให้เราบิน บินแน่เลย มันไม่ใช่แบบบินอย่างนั้นนะ คือเหมือนเป็น gliding อะ อธิบายไม่ถูก <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ ว่าแม่บ้านจะร่วงไหม
Well, we need to cross here.
ว้า ว เราจะต้อง ข้ามตรงนี้ไปแล้ว
But what about you?
เออ เธอเคย gliding บ้างไหม
You got any experience with gliding?
อืม ใส่หน้า ไม่รู้ เรื่องเลยค่ะ
You gather photons, the energy in your body,
โอเคไม่เป็นไร
into your arms and your legs.
เราจะมี energy อยู่ใน
You do that,
ชุดนะฮะ
then jump off from here.
ก็แค่แบบกระโดดลง ไป
Even if you screw it up, it's just the sea down there.
แต่ ถ้าเกิดเธอโดด ไม่ข้ามก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่ามันก็แค่
Go on, give it a go.
ตกลงไปในทะเลนั่นเอง
Yikes, tough teacher.
<laughs> แล้วน้องก็บอกว่า โหดจังเลยนะ เป็นการสอนที่โหดมากอะไรอย่างเงี้ย อืม จริงๆคนนี้เขาไม่ได้ตุ๊ดแต๋วอะไรนะ แต่ว่าแค่แม่บ้านแบบไม่ได้พากย์เป็นเสียงผู้ชายเฉยๆนะทุกคน เอาล่ะ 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 ลุย โอเค กด space bar เอ่อ ระหว่างที่กดวิ่งใช่ไหม แล้วก็ให้กด space bar ถ้าแม่บ้านเขาจะไม่ผิดนะ แล้วมันยังไง กระโดด space bar สองครั้ง กด space bar สองครั้ง อืม ไม่เห็นมันจะได้เลย เหมือนเดี๋ยวนะ อาจจะต้องกด W W สองครั้งใช่ไหม แล้วก็ space bar แล้วก็ค้าง เอ้ย รอดรอด ยังไม่ตกน้ำ ยังไม่ตกน้ำ <laughs> เป็นไงงอ เท่ปะล่ะ เฮ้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  ฉันก็ทำได้เนาะ อีอี เวลาจอมดำๆนี่คือมันโหลดฉากอยู่นะคะ แม่มันไม่ได้หายไปไหนนะ มันโหลดฉากอยู่ แต่บางทีที่ไม่เห็นโหลดคือแม่บ้านตัดฉากไปให้นะ แต่บางอันอาจจะไม่ได้ตัด โอ้ย เขาให้ดูเมืองนะคะ ว้าว ทำไมไม่เดิน เดินลงมาดีๆไม่ได้ใช่ไหม ต้อง ต้องบินเอา gliding เอา แต่เอาเหอะ ชุดไม่ว่ามันเซ็กซี่ จังเลย
Welcome to our humble little Alio town.
ยินดีต้อนรับ เข้าสู่เมืองเล็กๆ
I'm sure everybody here will give you a warm welcome.
เอ ลิโอฉัน มั่นใจว่าทุกคนคงจะต้อนรับเธออย่างแน่นอน <coughs> ทำเสียงผู้ชายก่อน ทำไงเนี่ย ทำไม่เป็น ตึงตึง โอเค ก็ถ้าให้เดานะฮะ ก็จะน่าจะต้องวิ่งคุยคุยก่อนนะเนาะ ใช่ไหม ใช่ไหม มันให้บอกว่าให้เราไปที่บ้าน เออ ของแกเรีย เอ๊ะ เออ ใช่ ถูกแหละ ให้วิ่งไปที่บ้าน แล้วเมื่อกี้จะวิ่งสวนเรามาทำไมก็ไม่รู้งง งงไปอีก โอ้ my god ทุกคน
Well, like I said,
ท่านั่งของแกโร
I'm Garuwa.
แกโรบอกว่าก็อย่าง
I'm the leader of this town.
ที่บอกไปนะ ผมชื่อแก โรเป็นหัวหน้าของหมู่บ้านนี้แหละ
This here's Ina, my daughter.
นี่คือไอน่าลูกสาวผม เอง
And over there is Manon.
ฉันเอ งแล้วก็ตรงนี้คือมานอน
First of all,
โอเค
you're probably wondering where in the world you are.
อย่างแรกเลยนะเธอน่าจะเป็นเอ่อ สงสัยอยู่ว่าเธออยู่ที่โลกแบบไหน
Let's start with the planet.
อืม
We call this one
ถ้างั้นเรามาเริ่มกันที่ดาวดวงนี้เลย
Halpha.
ดาวดวงนี้เรียก ว่าฮอลฟา
And this is a town on that planet,
และนี่เป็น
called Alio Town.
เมืองของดาวดวงนี้ชื่อ ว่าแอริออน
It's a pretty small place, though, as you can see.
ทาวน์ มันค่อนข้างจะเล็กอยู่นะ ถ้าอย่างที่เธอเห็น
To the north of here is Halpha's largest city,
ซึ่ง ทางตอนเหนือนั้นจะมี เมืองหลวงเมืองใหญ่อยู่ชื่อ
named Central City.
Central City
Central City is the seat of Halpha's government and economy.
และ Central City นี้ก็เป็นเหมือนหัวใจหลักของรัฐบาลแล้วก็เศรษฐกิจเลย
I'm sure you'll have the chance to visit it at some point.
เพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสก็ไป เยี่ยมดูได้นะ
And then
เยี่ยมชมอะ
there are the dolls.
และนี่คือพวก dolls
The ones you just fought
พวกมัน
were the smaller class of them.
เป็น
Petaswords, they're called.
เอ่อ ที่ นี่จะมักจะเจอแต่พวกแบบ
And let me tell you, us Halphans have been at war with these dolls
เพลต้าสวอสอดนะ
for a very long time.
แล้วก็ขอ บอกอะไรให้อย่างหนึ่งนะ
How long, you ask? Well, let's see.
อืม เราต่อสู้กับพวกมันมาตลอด แหละถ้าจะถามว่านานเท่าไหร่แล้วก็
They say it's been over five hundred years.
เออน่าจะประมาณ สักห้าร้อยปีได้แล้ว
There you go.
นะ
But we still don't understand very much about them, though, I'm afraid.
แต่ ว่าอย่างไรก็ตามเราก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง อะไรเกี่ยวกับพวก
Why do they attack us?
มันสักเท่าไหร่ ทำไม พวกมันถึง
Where do they come from?
ทำร้ายเรามันมาจากไหน
We really have no idea.
เรา ไม่รู้อะไรเลย
About the only thing we do know for sure is
แต่ เรารู้แค่อย่างเดียวว่า
the dolls are our sworn enemy.
พวก ดอนั้นเป็นศัตรูตลอดปี ตลอด ชาติของเรา
I guess you could say they're just one big mystery to us.
คุณจะเรียกสิ่ง นี้ว่ามันเป็นเอ่อความลึกลับอย่างหนึ่งสำหรับเราก็ได้
Kinda like you Meteorn.
ก็ คล้ายๆพวก
Meteorn is what we call people like you.
คุณน่ะแหละมีที ออนน่ะ
The folks who show up here on Alpha from space in those
คือ มีทีออนเนี่ย เป็นสิ่งที่ เราเรียกคนอย่างพวกคุณ
landing pods.
เพราะว่าพวกคุณเนี่ยจะตกมาจากท้องฟ้าลงมา
Manon here
กับยานอวกาศ
is also a Meteorn. She dropped down on that little island about half a year ago,
แล้ว แมนอนเองก็เป็นเหมือน กันแต่ว่าเธอ ตกลง มาที่
and now she lives with us.
เมืองนี้ เอ่อ
Meteorn,
ครึ่งปีแล้ว แล้วเธอก็มาอยู่ที่นี่
dolls, we don't know where either of you come from,
อ่าเพราะฉะนั้นมีทีออน ดอลส์พวกนี้เราไม่รู้
or even why you come here.
อะไรเกี่ยวกับสองสิ่งนี้เลย แม้แต่ว่ามาจากไหนก็ตามแต่ไม่รู้ยังไงอะนะ
For some reason, Meteorn all seem to arrive here with no memory of their past.
พวกเอ่อเมเทออนเนี่ย ดูเหมือนจะไม่มีความทรงจำเลย
You too, right?
สักคน เดียว
Once in a while, there are exceptions, though.
แต่ว่า
Like Manon here.
The only difference between me and the other Meteorn is that
แต่ก็มี ข้อยกเว้นนะ เพราะว่า
I still have a few fragments of knowledge left.
มา นอนเนี่ยยังมีค
Manon is really smart.
วามรู้หลงเหลืออยู่แบบยังเหมือนมีความทรง
She knows so much about machines.
จำแล้วก็มีเศษเสี้ยวความรู้หลงเหลือ อยู่
She even helps me with my studies.
ไอน่าก็เลยบอกว่า เอ้ย เมนอนเนี่ย
There are some people who have the theory that
ค่ะนางฉลาดมากเลยนะ
both the dolls and Meteorn probably come from the same place.
สอนนางช่วยนาง เรียนด้วย อืม
But whether that's true or not,
แต่ เหมือนกับว่า พวกมีเทออนกับด
I can say with confidence that you Meteorn are our friends.
อลจะไม่ถูกกันนะเพราะว่าจะช่วย เอ่อ เพราะว่าเมเทออนกับดอลส์เนี่ยจะตี
You guys have been our allies for a long time,
กัน แล้วก็เพราะฉะนั้นเขาก็เลยบอกว่าเพราะ
and that there is no doubt.
ฉะนั้นเขารู้ได้ว่าอย่างน้อยมีเทออนเนี่ยก็เป็นพรรคพวกของเรา
Anyway,
แน่นอนไม่ว่าจะยังไงก็ตาม
I guess that's enough of a lecture for today.
ก็ เขาบอกว่าโอเค ทั้งหมด
I'll send everything we just talked about to your mag.
วันนี้เอาแค่นี้ก่อนละ กัน
That thing floating next to you is a mag.
เจ้าสิ่งนี้ที่ลอยอยู่ข้างๆเธอนั่นคือแม็ก
Your mag is much more advanced than the ones we have.
แม็ก นี่จะเป็นเหมือนเพื่อน ร่วมช่วย
That's another unique thing about you Meteorn.
น่าจะเป็นเหมือนแบบ เอ่อหุ่นยนต์
But we'll go into more detail on that later.
ช่วยเดินทาง แบบแล้วก็จะมีข้อมูลอะไรอยู่ในตัวแม็กนะ
Hey,
คะ
are you hungry?
โอเคเขาก็ถามว่าหิวไหมแม่บ้านก็ตอบเลยว่าหิว I'm hungry
All right, let's get our grub on then.
โอเค ถ้างั้นไปหาอะไรกิน
Why don't you take a look around the town while we get it ready?
กันได้เลย แล้วเดี๋ยวทำไมเธอไม่ลองไปเดินเล่นรอบๆหมู่บ้านหน่อยล่ะ อืม <laughs> ก็ถ้ายังไงแม่บ้านแปลตรงส่วนไหนผิดพลาดไปยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ แต่ว่าจะพยายามแปลเท่าที่สมองอันน้อยนิดของแม่บ้านจะมีได้จู้ เออ ใครมาลองเล่นแล้วเป็นยังไงก็บอกกันได้นะ เล่นคลาสอะไรกันบ้าง แม่บ้านว่าเท่าที่ลองเล่นมาวันนี้ก็สนุกดีนะ แต่เดี๋ยวก็จะต้องเล่นให้นานกว่านี้หน่อย ตอนนี้ก็คงน่าจะแบบทำ quest ในหมู่บงหมู่บ้านไปนะคะทุกคน เออกระโดดดึงดัง quest ตอนนี้ก็น่าจะให้คุยกับคนในหมู่บ้านแหละ ถ้าให้เดา ไม่ต้องเดาอ่ะ น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละ มันก็มีอยู่อย่างเดียวเราต้องเรียนรู้ นี่บิน gliding สวัสดีจ้า What's up นายเป็นใคร ทุกคนก็น่าจะแบบ ตื่นเต้นไปกับเราด้วยอะนะ ฮ่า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  นายรู้ไหม ว่าฉันมาทำอะไรที่นี่ เพราะฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> โอเค เขาก็จะมีสอนการ เอ่อ action ของเกมนี้นะคะ ว่าจะล็อกเป้ายังไง อะไรยังไง แล้วเมื่อกี้ทำไมมันไม่สอนตั้งแต่แรกปะ มันหรือมันสอนแต่ไม่ว่าไม่เห็นก็ไม่รู้ <laughs> โอเค มันจะให้ไม่ไปทำอะไรก็ไม่รู้นะ เอ่อ ยิงยิง โอเค ยิง ยิงแล้วก็ยังไม่ได้อะ อะไรเงี้ย อะไร อ๋อ เอ๊ะ ให้กดสไลด์ สไลด์ยิง อ๋อ มันไม่ง่ายเลยนะ มันไม่ง่ายเลยเนาะ มันไม่ง่ายเหมือนที่เห็นเนาะ เออ โอเค ไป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  เห็นเขาถือดาบกันแล้วแบบ อันบะเอกดีนะ <laughs> อันใหญ่มาก โอเคไปคุยกับ เอ็น พี ซี คนที่สอง Let's go เอ็น พี ซี แต่ละคนก็อยู่กันห่างไกลเหลือเกิน แสดงว่า อืม ดาวดวงนี้ใช่ไหม ถ้าไม่บ้าอ่านชื่อดาวไม่ผิด ไม่ใช่ มันบอกว่าชื่ออะไรนะลืมแล้ว <laughs> แต่เมืองนี้ชื่อเอลีออนทาวนะคะ ถ้าอ่านไม่ผิดอีกเช่นเดียวกัน ต้องบอกเอลิโอสิเนาะ จะบอกว่าเอลีออนก็ไม่เชิง นี่เขาก็สอนเรา เดี๋ยวนะ ไอคนข้างขวามันทำอะไร ไอคนข้างขวามันทำอะไร What are you doing นายทำอะไรเนี่ย เก๋สอนเราสู้มอนแล้วนะทุกคน <laughs> อดขำไม่ได้เขาทำอะไรอ่ะ หรือว่าเขากำลังสควอต <laughs> เขากำลังออกกำลังกายใช่ไหม นาย นาย สายย่อ สายย่อ เดี๋ยว นายไม่เมื่อยมั้งเหรอ นาย นายคุยกับฉันหน่อย ไม่คุยก็ได้ไปก็ได้เชียว สงสาร เอ็น พี ซี คนเมื่อกี้จังเลย สายย่อ จิกจิกจิกจัก มันเป็นจิกจิกจิกจัก โอเค เอ็น พี ซี ไม่คุยด้วย เฮ้ย นี่ถ้าไม่มีปืนปิดไว้ตรงตูดแม่บ้านนี่ <laughs> เซ็กซี่แน่นอนนะคะทุกคน อ่าฮะ โอเค เขาก็สอนต่อนะคะ ก็ตอนนี้ช่วงนี้ก็จะเป็นสอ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 นทั้งหมดเลยเนาะ จริงๆเนื้อเรื่องมันน่าสนใจดีนะ แม่บ้านโอเคเลยนะคะ กับเกมนี้ก็เดี๋ยวน่าจะได้เล่นอีกเรื่อยๆแหละ ก็ ก็เล่นไปเรื่อยๆแหละ แต่ว่า เอ่อ ถ้าใครตามจาก Black Desert Online บอกก่อนว่าไม่ได้เลิกเล่น Black Desert นะ มันก็ต้องมีเปลี่ยนอารมณ์กันบ้างนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามเกมนี้ด้วยนะคะทุกคน ติดตามทุกเกมเลยนะคะทุกคน <laughs> โอเค มันให้ทำอะไรเนี่ย มันเหมือนจะให้แม่บ้านเปลี่ยนอาวุธ แต่แม่บ้านมีอาวุธแค่ชิ้นเดียวเองนะ แล้วมันจะเปลี่ยนได้ยังไง โอเคไม่เป็นไรยิงไปเรื่อยๆ ยิง ยิงลิงเนี่ย ไอ้ลิงมังกี้เนี่ย ยิงมัน ยิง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  ปิ้วปิ้วปิ้ว นี่ไง เดี๋ยวเอาปืนฟาดเลย เอาจบแล้วเหรอ อ้าว <laughs> งง ยิงเอง งงเอง โอเค ก็ เออเดี๋ยวจะรีวิวฟังให้ในให้ฟังในคลิปนี้เลยก็ได้นะคะ เพราะว่า เออ มันก็เหมือนรีวิวด้วยเนาะ ก็เกมนี้ก็โอเคนะ ชอบอยู่แบบน่ารักดี แล้วก็ แต่ว่าภาพ ภาพมันดีขึ้นเยอะเลยนะ แม่บ้านเหมือนเคยเห็นภาพภาคแรกอยู่ แต่ว่าไม่เคยเล่นนะคะ ก็ภาคนี้ก็คืออัปเกรดขึ้นมานะคะ อันนี้ก็คือ Phantasy Star Online ทู New Genesis นั่นเองนะทุกคน ซึ่งหลายๆคนก็น่าจะรอกันอยู่แหละ ซึ่งนะ ก็สมการรอคอยนะ เขาก็ได้อัปเกรดขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย ส่วนของเขิงอะไรเดี๋ยวแม่บ้านก็ต้องไปหานะ อันนี้เขาบอกว่าให้เราไปไล่ยิงของ ยิงกล่องนี้ได้ไหม ยิงได้ไหม ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ ทำไมอะ ยิงไม่ได้หรอ โอเค ไม่ยิงก็ได้ ไปยิงตรงนู้นก็ได้ อ่ะ นั่นไง เควสบอกให้ไปตรงนู้น โชว์ อย่างยิงกล่องเมื่อกี้อ่ะ โอเค ยิงกล่องแล้วก็จะได้ของนะทุกคน ได้อะไรอ่ะ เหมือนจะได้ชุดปะ มันบอกว่าเป็น armor แต่ไม่รู้ ใส่แล้วจะเปลี่ยนไหมอะ โอเค เดี๋ยวหาปุ่มก่อนนะคะ ยิ่งมึนๆอยู่ อืม กดไง กดยังไงนี่ เมื่อกี้เหมือนกดได้ขึ้นมาแล้ว เอากดอะไร ฉันกดอะไร ฉันกดอะไร กด อี ซี ก็เหมือนจะไม่ใช่ เมื่อกี้กดโดนอะไรอะ <laughs> เฮ้ย เออแต่ปุ่มเกมนี้แอบงงนิดนึงคือแบบต้องปรับตัวนิดนึงนะคะ เพราะว่าแบบไม่ชินปุ่ม เดี๋ยวไปบ้านหาปุ่มก่อนนะทุกคน เอ่อ เอาโอเค เจอแล้วเจอแล้ว แต่ลืมไปแล้วว่ากดอะไรอะ <laughs> โอเค ใส่ของก่อน อืม โอเค ใส่เรียบร้อยแล้วจ้า มันคืออะไรนี้ โอเค ก็น่าจะประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวคลิปนี้ อี พี หนึ่ง ขออนุญาตปิดไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ก็ยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้หรือว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์หรือยังไงก็ตาม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่บ้านเนาะ โอเค เอาไว้เจอกันใหม่ episode ที่สองนะคะ ก็จะเล่นไปเรื่อยๆนั่นแหละ โอเค วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย